ครับสวัสดีครับทุกคนครับ เต็มระบบเต็มระบบครับสวัสดีวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 เวลา 7 นาฬิกาพอดีเลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ พรหมบุรีครับ จุดตรวจสภ.พรหมบุรีถนนสายเอเชียด้านขาออกครับโอ้โหนะครับท่านผู้ชมเต็มระบบครับ นี่แต่เช้าเลยนะ ขยันขนาดไหนครับตำรวจสภ.นี้ วันๆนะครับในแต่ละมือในแต่ละเว้นโอ้ยบ่อยากจะพาก เขาดูนะครับนะเขาดูมือถือนะแต่ก็ไม่รู้ว่ากล้องอยู่ทางไหนเนาะ เขาดูมือถือนะ
เปลี่ยนไปใส่โมงเหรอ
อีโม่งนะครับนะอีโม่ง636เต็มเลยนะครับอีโม่ง636นี่เห็นไหม เต็มเลยอ่ะ เห็นไหมผู้คนเนี่ยมาใช้ บริการล้นหลามเลยครับโอ้โห เต็มเลยครับทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับสภ.พรหมบุรีจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคน อย่าลืมครับ ใช้ความเร็ว อย่าเกินกฎหมายกำหนด จุดจับความเร็วครับสภ.พรหมบุรีด้านขาเข้านะครับ ก่อนถึงปั๊ม PT ครับ โอ้นะครับในแต่ละวันครับตำรวจจราจรสน.พรหมบุรีครับ ขยันไม่ขยันครับ คุณคิดดูนะครับว่า มูลค่านะครับของ ใบสั่งนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม อย่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับ เข้ามาแล้วก็ด้วยความสุภาพครับทุกคน เห็นกันนะครับการทำงานของตำรวจจราจรทำยังไง เราไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับนี่เราอยู่ไกลอยู่ สูงแล้วครับ สิครับ เรียบร้อยแบบเนี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับจะเป็นกี่คนกัน ได้กินข้าวหรือเปล่านะครับ อย่าเข้าไปไกลนะครับเดี๋ยววูบ